เอาเลยกินข้าวเลยมา เอา กินข้าวมา ของมีคมนะครับ ตัวเทาทองนี่เป็นไก่ลูกโทนนะครับ ก็หลุดจอง เป็นไก่ลูกเดียว แม่ไก่ก็ เจอปล้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวทับเอาลูกหน่อยครับ ของมีคมครับ ไก่อายุประมาณ น่าจะ9 เดือนนะครับ ต่อผมแกะออกนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแข็งแรงใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ เริ่มไข่แล้วนะครับ โอเค กินข้าวไป